อี พี ที่ สามสิบหก นี้นะครับพบกับผ้ายันจานมือที่หายากนะครับแล้วก็ตะกรุดที่หลวงพ่อละม่อมนะครับสร้างแจกกับลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดนะครับ ติดตามชมกันครับ
นี่เห็นแปลกๆอยู่ข้างหลัง
โอ้
เป็นเสื้อยันเหรอครับอาจารย์
เสื้อยันเสื้อยันเสื้อยันครับเสื้อยัน
คืออะไรครับเนี่ย โอ้โห อันนี้ด้านหลังนี่นี่ด้านหลังฮะอันนี้นี่ด้านหน้า
อ่า ใช่ ใช่
นี่ด้านหน้า
สังเกตจะเป็นหานคู่
โอ้โห
โอ้แล้วก็ท็อป
ครับครับครับฐานหัวกับท็อปครับ
มันจะเป็นยุคนั้น
มีประวัติไหมครับอันนี้คืออะไรอ่ะทำไมอยู่ดีมี
คือเสื้อเสื้อขาว จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ไม่ได้ทำ
ครับ
แต่เมื่อไหร่ ที่พระยุคนั้นเนี่ยจะสึก
ครับ
ก่อนที่จะสึกเนี่ย หลวงพ่อก็จะให้ไปซื้อเสื้อขาวมาหนึ่งตัว
แบบเนี้ย
แบบนี้
อ๋อ
ก่อนจะสึกก็ต้องซื้อเสื้อขาวกัน
ครับ
ก็ซื้อมาเสร็จหลวงพ่อก็ให้เอาไปปั๊มแล้วแต่ใครจะชอบยันไหน
โอ
ก็จะมีอ่า
้
ขาวแดง เป็นลายขาวเป็นลายสิงห์เป็นลายดอกบัวแล้วก็เป็นลายพระพรหม
ครับ ครับ
ใครชอบแบบไหนก็ไปปั๊มเอาแบบนั้น
อ่า
อันนี้ผมได้มาจากเอ่อ เอ่อเสือทับเออเสือทับ
เสือทับ
อ่าตัวนี้เป็นของเสือทับตอนที่เสือทับ
แสดงว่าเสือทับท่านบวช
บวช
แล้วสึกมา
ศึกมาก็ไปปั๊มอันนี้ขึ้นมา
ฉัน ฉันเอายันพรหมละ
ยันพรมเลยเต็มหลัง
โอ้
อืม
สุดยอดครับ
แล้วหลังก่อนที่จะสึกพอปั๊มเสร็จหลวงพ่อเขาก็จะเอาไปเสกให้คืนหนึ่ง
ครับ
เออเช้ามาเนี่ยเช้ามาก็จะต้องมาสึกอ่าเขาจะพรมน้ำมนต์เสร็จอะไรเสร็จก็เอาให้เสื้อเอาไปใส่
อ๋อ
เขาก็จะใส่บางคนก็ใส่ยาวบางคนก็ใส่แค่วันเดียวตอนสึกแล้วก็ไปเก็บ
ครับ อ๋อ
เออแต่อันนี้เขาเขาเก็บไม่ค่อยดีผมก็เออก็เลยเลอะหน่อย
ครับ
อืมก็เลยได้มาเป็นนี้
กลายเป็นของหายากไป
ใช่แล้วเคยเห็นของอีกตัวหนึ่งก็คือ ลุงเหลา
ลุงเหลาก็มี
ลุงเหลาก็มี
อันนั้นอันนั้นเป็นยันอะไรครับลุงเหลา
อันนั้นเป็นยันสิงห์
โอ้เป็นยันสิงห์ด้วยครับ
เป็นยันสิงห์ของลุงเหลาเป็นยันสิงห์
ต้องเดี๋ยวคราวต่อไปต้องไปขอท่านดูแล้ว
ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าท่านหา
<laughs> โอ้ครับครับของแปลกๆของแปลกๆแล้วนี่นะครับอาจารย์
เออเป็นยันสิงห์เออเป็นยันสิงห์
นี่ผมเห็นมีอีกแล้วนี่
อ่า
เหมือนเหมือนเขียนมือ
เขียนมืออันนี้เป็นเป็นเป็นผ้าเขียนมือเป็นเป็นเขียนสิงห์
เขียนสิงห์ใช่ไหมครับ
เขียนสิงห์เขียนสิงห์นี่
สิงห์สิงห์เหมือนในอ่าในในผ้ายันสีแดง
ใช่เป็นผ้ายันสีแดง
อันนี้คือเขียนมือใช่ไหมอาจารย์
อันนี้เขียนมือ
อ๋อ
หลวงพ่อไม่ได้เขียนเองนะ
ครับ
อันนี้เป็นลุงเที่ยง ลุงเที่ยงเนี่ยตอนนั้นท่านบวชเนน แล้วท่านลายมือสวย
ครับ ครับ
ท่านลายมือสวย แล้วก็ได้เรียนอักขระจากหลวงพ่อ
ครับ
ท่านก็วาดวาดแล้วก็เขียน บางตัวหลวงพ่อก็มาเขียนเอง อักขระบางตัว
อ๋อ
หัวใจอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
หลวงพ่อจะมาเขียนเองแล้วก็เสก
อืม
เสกมา
คือเหมือนกับให้
เออ
ให้เฉพาะบุคคล
ใช่ให้เฉพาะบุคคล
แบบแบบอันนั้น อันนั้น อันก็คือเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ก็จะเป็น
อันนั้นคืออะไรครับอาจารย์
เอ่อ ดูนะ
ครับอาจารย์
อันนี้เป็น
โอ้ยันสิงห์เหมือนกัน
สังเกต ยันสิงห์ที่ผ้าด้านแดง
อ๋อครับ
อ่า ผ้าด้านแดง คือเป็นน่าจะลอกมาจากผ้าด้านแดงอะแหละ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นลายมือของลุงเที่ยงเหมือนกัน
อ๋อ
อ่า ลุงเที่ยงส่วนใหญ่จะเป็นลุงเที่ยงจะเป็นคนวาดเป็นคนเขียน
ครับ
แล้วก็ให้หลวงพ่อเนี่ยเสกให้
ครับ
เฉพาะลูกศิษย์ที่สนิทสนิทนะเนาะ
สนิทแล้วก็ใกล้ชิดนะครับ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาจะเช่าบูชาก็ต้องดูจากที่มา
ใช่ต้องดูที่มา
ที่มา อันนี้ อันนี้ผืนนี้ของใครครับอาจารย์
อันเนี้ยได้มาจากบ้านทับเหมือนกัน
โอ้ผมบ้านเสือทับเหมือนกัน โอ้ท่านได้มาเยอะ
ใช่ ก็บวชอยู่หลายปี บวชอยู่หลายปี
อ๋อครับ
บวชอยู่หลายปี
ถ้าอย่างนั้นรวมถึงอันนี้ด้วยไหมครับอาจารย์
เออ
อันนี้คล้ายๆยันดอกบัว
อ่า ยันดอกบัว
อันนี้ยันดอกบัวไหม
ยันดอกบัว
ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
แต่อันนี้เป็นเหมือนผ้าขาว
อันนี้ยันดอกบัว อันนี้ผมได้มาจาก
ผ้าขาว
เอ่อ คุณพรลุ่ง
อ๋อคุณพอลุ่ง
พรลุ่ง พ่อเขา พ่อเขาได้มา
ครับ
หลวงพ่อ หลวงพ่อเขาเอาไปให้หลวงพ่อเขียน
อันนี้คืออะไรหลวงพ่อ
อันนี้ก็น่าจะเป็นลายมือของ เอ่อ ลุงเที่ยงเหมือนกัน
ลุงเที่ยงเหมือนกัน
ใช่ ลุงเที่ยงก็จะเขียนสวย แต่ว่าบางตัวอักขระเนี่ย
อ๋อ
จะเป็นอักขระเนี่ยหลวงพ่ออาจจะเขียนเอง
อืม
อืม
ครับครับนี่อีกผืนหนึ่งอีกผืนหนึ่งนี้อันนี้ผืนใหญ่หน่อย
อืม อ๋อผืนนี้
อันนี้ผืนใหญ่หน่อย เดี๋ยวนะครับ
<coughs> ผืนนี้จะเป็นนกคุ้ม
อันนี้ผม
อ่า
อ่านี่ครับ
นกคุ้มนางกวักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
<coughs>
นี่มีนกคุ้มด้วยตรงนี้ใช่ไหมนกคุ้ม
อ่า อ่านี่ นี่คือนกคุ้มเป็นยันนกคุ้ม
ครับ
เขียนมือ อันนี้ก็น่าจะเป็นลุงเที่ยง
ครับ
แล้วก็ผสมหลวงพ่อด้วย
ครับ
อันนี้ อันนี้สุด รู้สึกว่าจะเป็นของตาเบิ้มนะ
คุณลุงเบิ้ม
ลุงเบิ้ม ลุงเบิ้มเนี่ย แกตอนไฟไหม้ตลาดเนี่ย
ครับ
แกก็กลับมาอยู่ที่บ้านพ่อตาแกข้างวัด
ครับ
เอ่อ แล้วหลวงพ่อก็เรียกไป แล้วก็เขียนยันให้ แล้วก็ให้เอาไปทำมาค้าขาย
อ๋อ ก็เลยเป็นยันนกคุ้ม ยันค้าขาย
อ่า ใช่เพราะ
อันนี้เหมือนคล้ายๆเป็นชายธง
เหมือนกับกันไฟแหละ กันไฟกันไฟ
อ๋อ นกคุ้มกันไฟ อ๋อ ครับครับ
อืม ไฟ
อ๋อ ก็มี ก็เรียกว่าต้อง
ใช่
ต้องมีดูที่มาที่ไป
อ่า ใช่ มีนกคุ้ม มีสาลิกา
ครับ
สาลิกาก็เมตตาค้าขายอยู่แล้วนกคุ้มก็กัน
อ๋อ
เพราะโดนไฟไหม้มาก็เลยเอากันซะหน่อย
อ๋อครับครับ
อืมท่านเขียนให้
โอ้ของ ครับผม
อืม <coughs>
นอกจากผ้ายันต์เขียนมือนะครับ แล้วก็มีวัตถุมงคลอื่นอีกไหมครับ ที่หลวงพ่อละม่อมเนี่ยท่านสร้างขึ้น
ถ้าวัตถุมงคลหลวงพ่อเนี่ยมีหลายอย่าง
ครับ
มีหลายอย่าง
ที่แบบ handmade ทำมือเนี่ย
ทำมือก็จะมีกระตุด กระตุด
ท่านทำเป็นวาระไหมหรือว่าหรือว่าอย่างไรเลย
ไม่ไม่ตะกรุดเนี่ยแล้วแต่ใครมาให้ท่านทำ
ครับ ครับ
ท่านก็จะทำให้ ท่านก็จะทำให้ แล้ว หลวงพ่อใช้อะไรทำ
ครับ
ก็บอกไม่ได้อีกกูหยิบอันไหนได้กูก็เอามา ฝาบาท
ครับ
ฝาบาทตัดตัดฝาบาทเลยฝาบาทสมัยก่อน
ครับ
ที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ตัดตัดแล้วก็เอามาเขียน
อ๋อ
บางบางอันเนี่ยเห็นเป็นเทพนม คือกลางกลางใจบาทเนี่ยกลางใจฝาบาทเนี่ยจะเป็นเทพนม
ครับ ครับ
บางคนก็แบบ ม้วนกันไปทั้งเทพนมงั้นแหละ
อ๋อที่เห็นเป็นลายอะไรคือลายฝาบาทบางทีก็เห็นลายฝาบาท
ใช่ ลายฝาบาท ใช่ ลายฝาบาท อ้าวเสร็จ
เพราะฉะนั้นวัสดุวัสดุต่างๆเราไม่สามารถบ่งบอกได้เลยว่าอันไหนเป็นของไม่ตายตัว
ไม่ตายตัว หยิบอะไรได้ก็ทำ
อ๋อครับ
ที่เคยเห็น
ครับ
ฝาบาท
ครับ
ตะกั่ว
ครับ
ตะกั่วเอามาจากไหน
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยกระปุกชา
อ๋อเป็นกระปุก
ใช่กระปุกชาเนี่ยที่เขาใช้แล้วอ่ะบางทีมันแตก
ครับ
เขาก็เอามาตัด แล้วก็ม้วนเขียนยันแล้วก็ม้วนให้
อ๋อ
บางทีก็ขาปินโต
อ๋อขาปิ่นโต
ขาปินโต อืมขาปินโต ลักษณะแต่ละอันก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่หลวงพ่อจะหยิบแล้วเหลือขนาดไหนยังไง
คือคือที่มาที่ไปเราก็จะไม่รู้หรอกเราก็จะรู้ว่าเออเราต้องดูจากที่มาถูกไหมฮะเราต้องดูจากที่มาอย่างเดียวว่า
ใช่ ดูว่าได้จากใคร
มาจากใคร
ใครแล้วเขาได้มาจริงไหม
อ๋อ
เอออยู่ๆเอ้ยกูมี
ครับ
มันมันบอกไม่ได้
ครับ
มันบอกไม่ได้
ก็เป็นงาน handmade กันเนาะ
อ่าเป็น handmade
ท่านไม่ได้สร้างเป็นแบบหลายๆหลายๆอันแล้วมาแจกไม่ได้เพราะฉะนั้นจะไม่มีอัตลักษณ์ไม่ได้มีการตอกโค้ดไม่มีอะไร
ใช่ ใช่ ที่ ใช่ ไม่มี
ต้องดูจากที่มาอย่างเดียวเลย
ต้องดูจากที่มาเลย
นะฮะ
ว่าว่าได้มาจากไหนอย่างอันเนี้ยอันเนี้ยผมก็ได้มาจาก เสือทับ
โอ้นี่คือเสือครับ
อ่าเนี่ยบ้านเสือทับ เอ่อที่ผมไม่ได้มามีคนที่ก็ใช้อยู่
ครับ
นจื้ออ่ะ
ครับ
นจื้อที่เป็นหลานเสือโต
เสือโตที่
เออที่
อ่าครับครับที่ถูกยิง
ยิงอ่ะ นั่นก็อยู่นั่นดอกหนึ่งแต่ว่า ใช้จนหักแล้วเป็นขาปินโตนะเป็นขาปินโต
อืม เราไม่เคยคลี่ออกมาใช่ไหม
ไม่ได้ขี้ไม่ได้ขี้
ว่าข้างในเขียนเขียนอะไร
เขาก็ยังยังยังใช้อยู่
อ๋อยังใช้อยู่
ยังใช้อยู่มีอยู่ดอกหนึ่ง
อ๋อ แล้วแล้วส่วนใหญ่แล้วคนที่ได้ตะกรุดไปเนี่ยเป็นเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดเหรอครับหรือหรือไง
หนึ่งลูกศิษย์ใกล้ชิดด้วย
ครับ
แล้วก็ต้อง นักเลงหรือดื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนกับดื้อๆหน่อยนักเลงหน่อยอย่างเงี้ยนะ
หลวงหลวงพ่อจะไม่ให้อ่ะพวกทำมาหากิน เพราะว่าหลวงพ่อท่านบอกว่า เองอย่าเอาไปเลยมันทำมาหากินไม่ขึ้น
อ๋อ
เออคือได้ไปเนี่ยไอคนที่ได้เนี่ยมันก็ไม่ใฝ่ที่จะทำมาหากินแล้ว
ครับ
มันก็จะใฝ่ไปทางนักเลง เพราะหนึ่งเหนียวแล้วแคล้วคลาด
อ๋อส่วนใหญ่คือลงตะกรุดเนี่ย
ใช่
เหนียวแคล้วคลาดปลอดภัย
ปลอดภัย
อ๋อ
อืม ผมยังตามอีกดอกหนึ่งอยู่
ครับผม ครับ
ยังตามไม่ได้เขาเขา เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเขามา
ครับ
มากันสามคน มากันสามคนมีเสือเท้า
ครับ
แล้วก็เขา
ครับ
แล้วก็เพื่อนเขาอีกคนหนึ่ง
ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ทั้งสามคน
โอ้โห
แต่ ไม่รู้ว่าใครก็ยังมีอยู่มั่งหรือเปล่า
ครับครับ
แกบอกว่าของแกน่ะมีแต่ว่าแกไม่ได้อยู่บ้านมานานแล้ว
ครับ
แล้วกลับมาหาก็ไม่เจอแล้ว
อ๋อ
ก็เลย
คงมีใครนิมนต์ไปไหนหรือเปล่า
ใช่ก็ไม่รู้คืออยู่ๆจะมาบอกว่าเนี่ยของหลวงพ่อม่อมนะ
ครับ
เราก็ไม่เชื่อหรอก
ครับ
คือต้องได้มาจากไหน
ครับ
ได้มาจากใคร
ครับ
เออแล้วแล้วคนนั้นเนี่ยเป็นคนยังไงเราถึงจะรู้ว่าเอออันเนี้ยมันใช่นะ
อืม
เออ
ครับ
นะ ผมเคยถามผู้อดีตผู้ใหญ่สุขกับครูเสิร์ชเนาะ
ครับ
ได้กระตุดมั้งไหม
ครับท่านว่าไง
หลวงพ่อบอกไม่ให้
เพราะว่า
เองทำมาหากิน
อ๋อ
ทำมาหากินเขาไม่ทำให้
ไม่ทำให้
ไม่ทำให้
ให้อย่างอื่นไปให้พระไป
ให้อย่างอื่นให้อย่างอื่น
อ๋อครับ
ให้กิ่ง
กิ่งกิ่งอู่ทอง
ไม่ใช่ กิ่งใหญ่ จะ
อ๋อกลิ่งใหญ่ที่เข้าพิธีปีหนึ่งสามใช่ไหม
กิ่งใหญ่ กิ่งอันเนี้ยเนี่ย เอ่อโยมที่กรุงเทพเนี่ยเขาเอามา เขาบอกว่าเป็นมาจากวัดสุทัศน์
ครับ
จะเป็นกิ่งใหญ่
ครับ
ครูเสิร์ชเรียกว่ากิ่งมงคลชัย
ครับอ๋อหมายความว่าหล่อหล่อมาจากวัดสุทัศน์
เออ เรามาจากวัดสุทัศน์
แล้วเอามาถวายหลวงพ่อ
เอามาถวายหลวงพ่อเห็นท่านไม่ไม่น่าจะหลายเอ่อไม่ถึงไม่ถึงร้อยองค์
อ๋อ
ไม่ถึงร้อยองค์
ครับครับ
อันนั้นน่ะเอ่อคนที่เขาอันนั้นเขาจะได้กันไป
อ๋อเป็นกลิ่งใหญ่เป็นกลิ่งใหญ่
คนทำมาหากินเป็นพระกิ่งเป็นพระกิ่งใหญ่
ไม่ไม่ใช่กิ่งน้ำมนต์เดือด
ไม่ใช่กิ่งน้ำมนต์เดือด
องค์จะใหญ่กว่า
องค์จะใหญ่กว่า
อาจารย์มีไหมครับ
ผมมีอยู่องค์หนึ่ง
อ๋อ
มีองค์เรียกว่ากิ่งมงคลชัย
อ๋อครับครับ
อืม ชัย
ครับวันนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์วิลาสนะครับที่มาไขข้อข้องใจนะครับให้ผมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องผ้ายันต์นะฮะนี่
ครับ
ผ้ายันต์ขาวแดงนะครับผ้ายันต์ชายธงแล้วก็พรมสีหน้าอีกทั้งตะกรุดแล้วก็ผ้ายันต์เขียนมือต่างๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
เจริญพร
พายันแดงหลวงพ่อละม่อมไม่ไหว คลาดแคล้วปลอดภัยในชีวิตนี้ พุทโธพุทธังจังงพุทธังอรหังพุทโธแรงดีแบบนี้ไม่ต้องห่วงคืนนี้ปังปังไม่ระคายหนังผ้าแดงคุ้มครองไม่ต้องระวัง ปังปังไม่ระคายหนังข้ามผ่านทุกปัญหาด้วยพลังผ้าแดง